การต่อสายไฟแบบตีเกลียว มันจะยากง่ายแค่ไหนวันนี้ผมจะพามาดูครับ เครื่องมือที่ผมจะใช้วันนี้นะครับ จะมีคีมปากรวมนะครับ แล้วก็สายไฟที่ใช้เป็นตัวอย่าง วันนี้ผมใช้สาย ที เอส ดับเบิลยู สองจุดห้า นะครับ สามเส้นจะมาต่อจำกันนะครับ สำหรับการปอกก็จะปอกให้มันเท่ากันนะครับ ความยาวในการปอกประมาณหนึ่งนิ้วครับ ก่อนที่เราจะเริ่มใช้คีมตีเกลียวเราก็จับมา รวมกันอาจจะไขว้นิดนึงนะครับ แล้วก็ใช้คีม คีบแล้วก็หมุนเลยนะครับ โอเคแล้วครับ แค่นี้ก็ถือว่าใช้ได้แล้วครับ ลองคิดดูนะครับ เผื่อมีสักสองร้อยจุดที่เราจะต้องทำแบบนี้ ปวดข้อมือพอสมควรเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะมีเครื่องมือมาช่วยนะครับ เครื่องมือที่จะเอามาช่วยก็คือตัวหัวที่จะช่วยตีเกลียวอันนี้นะครับ เหมือนที่เห็นในคลิป ซึ่งหัวตีเกลียวอันนี้ก็จะใช้ร่วมกับสว่านมือนะครับ แล้วก็หมุนเข้าไปได้เลยครับ เมื่อเตรียมหัวเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็มาเริ่มตีเกลียวครับ การปอกสายก็เหมือนเดิมนะครับ ปอกประมาณนิ้วหนึ่งครับ แล้วก็สายแต่ละเส้นก็ต้องปอกเท่ากันครับ กดสว่านไม่ต้องกดเร็วมากนะครับ ค่อยๆกดกดช้าๆนะครับ แบบนี้ก็โอเคในระดับหนึ่งแล้วนะครับ แต่ว่าช่วยทุ่นแรงได้พอสมควรเลยครับ ถ้าเราใช้เครื่องช่วยตีเกลียวแล้วเห็นว่า ปลายทองแดงยังไม่ค่อยสนิทเราก็สามารถใช้คีม ที่เรามีเนี่ยนะครับ ช่วยตีเกลียวเพิ่มเข้าไปอีกได้ครับ เปรียบเทียบกันนะครับระหว่างใช้คีมกับใช้เครื่องครับ ซ้ายใช้คีมครับขวาใช้เครื่องนะครับ วันนี้ก็ลาไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ